We've all got something inside of us.
สิ่งที่ได้จากคอร์สอาจารย์นี่ก็คือได้ เปิดมุมมองเยอะเลยครับ ได้รู้ที่มาต้นตอว่าโฉนดแต่ละใบเนี่ยมันเกิด เกิดจากอะไรมันมาจากสายไหนอย่างเงี้ยครับ
ก็ก็เรียกว่าที่มาเรียนคืออยากได้แค่นี้จริงๆคือทำอะไรให้มันไม่ผิดกฎหมาย
แล้วก็ที่ได้มาสัมมนากับอาจารย์เนี่ยก็ถือว่าได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเลย เทคนิคต่างๆ
ทำสำนักงานทนายความถ้าเป็นเรื่องด้านกฎหมายเนี่ยถนัดเรื่องด้านประกันภัยและก็ที่ดิน การสัมมนาครั้งนี้เนี่ยที่จริงติดตามอาจารย์มาทั้งทั้งแอบแอบอยู่แล้วก็แสดงตัวเนี่ย
ครับ
หลายปีแล้ว ครับก็
เออขอบคุณครับ
ระหว่างทางเนี่ยก็ได้ความรู้เก็บเล็กผสมน้อยจากอาจารย์เนี่ยมาได้ตลอดอาจารย์บอกมานิดนึงเนี่ยเราเอาไปต่อยอดได้มหาศาล ที่จริงเนี่ยค่าสัมมนาเนี่ย เหมือนฟรี <laughs> ครับผมขอบพระคุณอาจารย์มากแล้วก็
ครับครับ
ยินดีที่ได้รู้จัก พี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ
เป็นกรรมการบริษัทกฎหมายรัฐนิตินะครับและเป็นที่ปรึกษาโครงการจัดสรรนัชชาพลัส
โอ้
โครงการสองที่นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ที่ปราจีนบุรีนะครับก็แวะไปเยี่ยม
มีมีงานให้อาจารย์ทำไหม
มีครับอาจารย์มีแน่ๆเพราะว่าปัญหาที่ได้มาเรียนรู้และเริ่มเข้าใจเคยอยู่สถาบันการเงินมาอ่าครับอยู่แบงก์มาผมเห็นโฉนดมาก็หลายประเภทแต่ผมเพิ่งรู้ว่ามันยังมีโฉนดที่ผมยังไม่เคยเห็นในขณะนั้นผมอยู่ในฝ่ายสินเชื่อทำนิติกรรมจดจำนองแล้วก็เจอเอกสารสิทธิ์มาเยอะมีการตรวจสอบมีการประเมินวิเคราะห์สินเชื่อมันมันเราเห็นแค่ตรงนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้มารับการอบรมแล้วก็ถึงทราบถึงที่มาว่าอ๋อ ในขณะที่เราทำสัญญาจะซื้อจะขายหรือจดจำนองอะไรก็แล้วแต่เราควรมีมาตรการในการระวังอย่างไรสิ่งที่น่าเป็นกังวลในเรื่องของการจัดสรรอย่างที่อาจารย์ถ้าวางหมุดผิดติดกระดุมเม็ดแรกผิด เลิกทั้งโครงการ นั่นคือมันเป็นงานที่ต้องแก้ต้องแก้ผังแก้แบบหมดนั่นคือหมายถึงว่าโครงการนั้นเราจะไปคาดหวังกำไรยาก
ก่อนที่เรียนคิดเองเออเอง น่าจะเป็นอย่างงู้นน่าจะเป็นอย่างนี้ มาเรียนรู้อาจารย์แล้วเออไม่ไม่ใช่เลย ต้องกลับไปคิดใหม่โอ้โหของอาจารย์แล้วก็ คุ้มคุ้มค่ามาก
ปัจจุบันนี้ก็เป็นเจ้าของสำนักงานกฎหมายอมรศรีวงศ์ทอง แรงจูงใจที่ได้มาเรียนตรงนี้ เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะมีลูกความอ่ะโทรเข้ามาให้ทำคดี ซึ่งมัน หา case study หรือว่าเป็นอะไรเนี่ยยากมากไปขอความรู้หรือห้องสมุดทุกห้องอ่ะมันไม่มีมันไม่มีเลย วันหนึ่งอ่ะได้ไปเจอคลิปอาจารย์ที่อาจารย์ไลฟ์สดอยู่ก็สนใจฟังแล้วก็เคยเคยโทรเข้าไปถามในรายการอาจารย์แล้วเราวันหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเราได้คุยกับอาจารย์นะนะเพราะว่าสายตรงมากเลยเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าประสบการณ์ตรง แล้วก็แม้แต่นักกฎหมายที่แบบเราไปอ่านตำราของของกฎหมายเนี่ยอ่านไปแปลความไปมันเสียเวลามาก แล้วหลังจากนั้นก็ก็ได้ติดตามคลิปทุกคลิปของอาจารย์ฟังหมดทุกคลิปเลยปรากฏว่าพออาจารย์เปิดปุ๊บ รีบเลยเพราะว่ามันเหมือนกับว่า เงินมันหาได้แต่โอกาสมันไม่มี เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามาเจอแล้วเพชรแล้ว เรารีบขอตัวเป็นลูกศิษย์เลยขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ได้ไปทำงานที่ระยองเนาะเป็นบริษัทพลังงานแห่งหนึ่งนะฮะสาเหตุที่มาเรียนคอร์สเนี่ยก็คือการลงทุนอะไรเนี่ยมันก็ต้องรู้ลึกรู้จริงนะฮะ คือคอร์สเนี่ยมันก็ตอบโจทย์นะผมแล้วนะฮะ
ตอนนี้ทำบ้านขายอยู่ค่ะแล้วก็เริ่มเป็นนายหน้าด้วย เวลาเราจะรับที่ดินเข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาค่ะเราอยากรู้ว่าเราต้องเลือกแปลงแบบไหนโฉนดเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่มีปัญหาติดมือ
แล้วก็มีแผนว่าจะ ซื้อแปลงต่อไปนะครับ ก็ไปเห็นไลฟ์ของอาจารย์ที่อาจารย์ไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องแบ่งแปดนะครับ แบ่งแปดยังไงแบบว่าให้ให้อยู่ให้รอดได้นะ เรามีทุนที่จำกัดครับ วันนี้นอกนอกจากเรื่องแบ่งแปดก็ รู้เรื่องที่ดินทั้งหมดเลยครับ ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือผมเป็นคนชอบเรื่องที่ดินมากกว่าแล้ว พอซื้อเก็บหลาย ๆ ที่บางแปลงก็เกิดมีปัญหาบ้างบางแปลงก็ก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาอะไรต่อได้ ก็ก็เลยมาอบรมในหลักสูตรนี้ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างครบครบถ้วนนะครับ